สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้ววันนี้นะลูกคณิตศาสตร์ของเรานะคะการหารจะเน้นไปที่เรื่องโจทย์ปัญหานะคะสำหรับโจทย์ปัญหาก็จะมีสองแบบเป็นโจทย์ปัญหาที่ให้นักเรียนนะลูกเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็หาคำตอบและอีกหนึ่งแบบคือเขียนแสดงวิธีทำสำหรับโจทย์ปัญหานะคะเราจะต้องทำความเข้าใจโจทย์จากนั้นเราจะต้องทำอะไรคะลูกเราจะต้องวางแผนนะคะแล้วก็ทำการลงมือทำและสุดท้ายคือการตรวจคำตอบเรามาดูตัวอย่างที่ครูออยให้เลยสำหรับโจทย์ปัญหาวันนี้นะคะคุณตามีลูกอม ยี่สิบสี่ เม็ดแบ่งลูกอมให้หลานสามคนคนละเท่าๆกันหลานได้ลูกอมคนละกี่เม็ดในขั้นที่หนึ่งของการทำความเข้าใจโจทย์เราจะเห็นว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างซึ่งส่วนที่หนึ่งโจทย์บอกเราว่าคุณตามีลูกอมอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ดใช่ไหมลูกจากนั้นนะคะโจทย์บอกกับเราอีกว่าแบ่งให้หลานสามคนซึ่งการแบ่งให้หลานสามคนก็แบ่งคนละเท่าๆกันจากนั้นในส่วนท้ายเป็นสิ่งที่โจทย์ถามโดยโจทย์ถามว่าหลานได้ลูกอมคนละกี่เม็ดซึ่งตรงนี้เป็นในส่วนของการทำความเข้าใจโจทย์ทำความเข้าใจว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และโจทย์ถามอะไรนะคะจากนั้นจะเป็นขั้นที่สองขั้นที่สองคือการวางแผนเป็นการวางแผนเพื่อจะนำไปสู่การหาคำตอบ บางครั้งการวางแผนจะมาในรูปของประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียวแล้วค่อยไปหาคำตอบนะคะแต่บางครั้งเราวางแผนเสร็จเรานำไปเขียนแสดงวิธีทำดังตัวอย่างข้อนี้จะเห็นได้ว่า ยี่สิบสี่ เมตรแล้วมาแบ่งให้หลานนะคะสามคนคนละเท่าๆกันก็เอา ยี่สิบสี่ หาร สาม เลยซึ่งคำตอบเรารู้อยู่แล้วว่าคือ แปด เม็ดแต่พอมาเขียนแสดงวิธีทำเราก็จะเขียนเป็นลำดับขั้นตอนโดยเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่หนึ่งคุณตามีลูกอม ยี่สิบสี่ เม็ดมาเขียนให้เรียบร้อยจากนั้นกำหนดให้ส่วนที่สองแบ่งให้หลานสามคนซึ่งการแบ่งนี้คนละเท่าๆกันและในส่วนที่สามหลานได้คนละเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้นะคะโจทย์ผิดเนาะต้องเป็นลูกอมนะคะคนละ แปด เม็ดและตอบตก็คือลอกมาทั้งหมดและเปลี่ยนตัวเลขฮินดูอาราบิกให้เป็นเลขไทยค่ะง่ายไหม และสุดท้ายคือการตรวจคำตอบ สำหรับการตรวจคำตอบนะคะ ก็จะอาศัยความสัมพันธ์ในเรื่องของการคูณมาช่วย ซึ่งก่อนหน้านี้ประโยคสัญลักษณ์ของเราเป็น ยี่สิบสี่ หาร สาม ได้ แปด ส่วนการตรวจคำตอบนะคะ เอาคำตอบที่เราได้จากการหารมาเป็นตัวตั้ง จากนั้นคูณกับตัวหาร ซึ่งกลายเป็น แปด คูณ สาม คำตอบคือ ยี่สิบสี่ นี่คือการตรวจคำตอบที่ถูกต้อง แล้ววันนี้นะคะสำหรับในส่วนของโจทย์ปัญหาการหาร ครูออยมอบหมายให้นักเรียนทำหน้า ห้าสิบเก้า ซึ่งหน้า ห้าสิบเก้า นะลูกจะเป็นลักษณะของการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยสำหรับหน้า ห้าสิบเก้า นี่คือตัวอย่างของแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเก้า ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ซึ่งมีมาด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อ ครูออยจะพาทำในคลิป สอง ข้อ ก็คือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ที่เหลือข้อ สาม และข้อ สี่ นักเรียนลองไปทำเอง โดยประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนในกรอบนะคะ ส่วนตอบตอบเราหาคำตอบได้เท่าไหร่แล้วค่อยนำมาเติม อ่ะ มาเริ่มดูกันเลย สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ แม่บ้านจัดเก้าอี้สี่ตัว ถ้ามีเก้าอี้เอาเอาใหม่ลูก แม่บ้านจัดเก้าอี้แถวละสี่ตัว ถ้ามีเก้าอี้แปดตัว ต้องจัดกี่แถว แม่บ้านจัดเก้าอี้แถวละกี่ตัวคะ แถวละสี่ตัว ถ้ามีเก้าอี้แปดตัว ต้องจัดกี่แถว หนึ่งแถวเขาจัดสี่ ถ้ามีอยู่แปดล่ะจะจัดกี่แถว เพราะฉะนั้นเราเอาแปดขึ้นมาก่อน กรณีนี้ก็คือถ้ามีแปดตัว จากนั้นเอามาหารกับอะไรคะ เอามาหารกับจำนวนแถวที่เขาจัดแถวละสี่ตัว ซึ่งแปดหารสี่เราท่องสูตรคูณไปเลยค่ะ ว่าสี่คูณกับอะไรแล้วได้แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่าการที่แม่บ้านนะคะจัดเก้าอี้แถวละสี่ตัว และถ้าหากมีเก้าอี้แปดตัว ต้องจัดสองแถว เพราะฉะนั้นตอบตอบเขียนเลยค่ะ ต้องจัดอ่ะเอาในส่วนที่โจทย์ถามมา ต้องจัดนะคะ ต้องจัดสองแถวนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนสองจากฮินดูอาราบิกให้กลายเป็นสองตัวเลขไทยนะลูก ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยอ่ะต้องจัด สองแถวนะคะ ง่ายไหมข้อหนึ่ง จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อสองกันต่อ สำหรับโจทย์ปัญหาระหว่างที่นักเรียนอ่านนะลูกอย่าลืมวิเคราะห์ดูด้วยนะคะว่าในส่วนของการทำความเข้าใจโจทย์เราได้อะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะกำหนดให้สองอย่าง และสุดท้ายโจทย์ถามอะไร จากนั้นเรามาดูข้อสองสำหรับข้อสองนะคะ แก้วนำโบแปดอัน มาจัดใส่ถุงถุงละสองอัน ต้องใช้ถุงกี่ใบ แก้วนำโบแปดอันมาจัดใส่ถุงถุงละสองอัน ต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบ มีโบแปดอันค่ะแล้วจะเอาโบไปใส่ในถุงซึ่งแต่ละถุงที่นำโบไปใส่จะต้องมีถุงละสองอันเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ถุงข้อนี้เราเขียนแปดเลยค่ะ แปดหารสองนักเรียนท่องสูตรคูณแม่สองเลยลูกสองคูณอะไรเท่ากับแปด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้ถุงทั้งหมดสี่ใบเราก็จะลอกในส่วนที่โจทย์ถามอ่ะต้องใช้ถุงนะคะเขียนให้สวยกว่าครูออยเลยนะลูกอ่ะต้องใช้ถุงนะคะ ต้องใช้ถุง ชอไอใช้ไม้โทใช้นะคะต้องใช้ถุงกี่ใบนะลูกกี่ใบสี่ใบและเปลี่ยนเลขสี่ให้เป็นตัวเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยที่เหลือจะเป็นข้อสามแล้วก็ข้อสี่เดี๋ยวฝากให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเน้นโจทย์ปัญหาที่เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบซึ่งอยู่ในหน้าห้าสิบเก้านะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ